สวัสดีครับผม เอฟซีทุกคนครับ มา เดี๋ยวเช้านี้ก็อยู่กับไฮ่มันครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาสรุปให้ฟังครับนี่ ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่ด้านหลังผมนี่ประมาณไร่หนึ่งเนาะ ประมาณไร่หนึ่งครับนี่ เพราะว่าอยู่นี่ก็ประมาณ 4 ไร่กว่าครับนี่ ก็ถอนไปเรื่อยๆครับ มา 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 โอ้ย เบิ่งติล่ะ เป็นมันปีครับ พันธุ์ 81 ครับนี่ โอ้ บ่แม่นได้หัวละ 20 โลบ่นี่ โอ้ อันได้เหง้าละ 20 โลบ่นี่ บ่อยู่แล้วนี่เนาะ เอาเลย จัดเลย โอ้ ปาด ขนาดแค่ว่าเหง้าเดียวครับ เบิ่งติล่ะ โอ้ย นี่มาเบิ่งอีพ่อเฮายกเบิ่งแน่นี่ โอ้ย อัน จนว่าได้กลิ้งเอาคืออันบักล้อรถนี่ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง
มันคือสิยกไปฮอดบ่นี่
ปาด อุ้ย โอ้ย ระวังแอวเข็ดได้นี่ ได้กลิ้งไปคือบักล้อรถนี่ เบิ่งติล่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันใหญ่หลายครับพี่น้อง เหง้านี่บ่ต่ำกว่า 30 โลเด้นี่
หลายกว่านั้น
หลายกว่านั้นว่าซั่นอีพ่อลาวว่า
หลายกว่า
เบิ่งติล่ะ ได้เลียนไปคือล้อรถนี่ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ได้กลิ้งไปเบิ่งติล่ะ ปาด
ยกบ่ขึ้น ยกบ่ขึ้น
อีพ่อลาวว่ายกบ่ขึ้นครับพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ ยกบ่ขึ้น
มันใหญ่แฮงว่าซั่น
นี่ นี่ลงกลาง
เออ คันส่ำนี้นะพอลุ้นครับพี่น้อง แต่ว่าหว่างหั่นน่ะใหญ่อีหลี
ขนาดนี้
อุ้ย โอ้
ใหญ่แฮง
หัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าได้หัวใหญ่ก็บ่ดีใจครับ ได้หัวน้อยก็บ่ดีใจครับ เพราะว่ามันขายได้ หัวมันนี่
น้อยขายได้หมด
น้อยก็ขายได้ หัวใหญ่ก็ขายได้ครับนี่
ขายดีครับ
อันพ่อใหญ่นายว่าเอาไปเที่ยวแล้วก็มีแต่ว่าเบิด เบิด เบิดเลยครับพี่น้องเอ้ย
ขายขาด ขายง่ายครับ
ดำขึ้นแล้วว่าดังขวบโลด ลงเบิดรถเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ ขายได้เบิดเลย บ่ว่าหัวน้อยหัวใหญ่ครับพี่น้อง
นี่อันขาด
โอ้ย หัวลางสางอยู่ครับพี่น้องเอ้ย เออ เว้ย พ่อใหญ่นายบอกว่าไปเชียร์ผู้บ่าวเบิ่งว่าซั่น
อุ้ย สองเหง้าย่างเกือบบ่ฮอด
เอ้ย ขนาดแต่ว่าสองเหง้าก็ย่างเกือบบ่ฮอดครับ โอ้
สองเหง้าก็ย่างเกือบบ่ฮอด
อุ้ย หัวใหญ่ดีเนาะ
หัวใหญ่ครับ
พันธุ์ 81 ครับ เด้
เอาไปบ่หมดนี่ยังขาดอยู่นี่
จองแล้วว่าซั่น
เห็นบ่ขาดนี่
โอ้ย เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อครับ ก็สิได้อาจารย์ใบเพิ่นสิมาทำการแสดงครับอยู่นี่
ทำการแสดงคือว่าไถ
ทำการแสดงคือว่าไถครับบัดนี้
ไถ
ไถนี่คือว่าไถพร้อมยกร่องพร้อมปลูกเลยเด้อครับนี่
แม่น
สิปลูกมันคือเก่าครับพี่น้อง สิปลูกมันคือเก่า เอาหางสามมาใส่เลยบ่
หางสามใส่เลย
เทิงไถเทิงยกร่อง ใส่หางสามเลยว่าซั่นครับพี่น้อง อุ้ย ขนาดว่าฝนก็บ่ตกเลยครับพี่น้อง ถ้าฝนตกนี่บ่สิถอนง่ายกว่านี้อยู่เนาะอีพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าฝนตกนี่สิถอนง่ายกว่านี้เด้
นี่ฝนบ่ตก ดิน หน้าดินมันแข็ง
ดินมันแข็งครับพี่น้อง
หน้าดินแข็ง
อันผู้ถอนก็ ปุ้ย เอาสุดแฮงเกิดเลยครับพี่น้องเอ้ย
นี่ยกไปบ่ฮอด
อู้ย เบิ่งติล่ะอีพ่อเพิ่นว่ายกไปบ่ฮอดครับว่าซั่น โอ้ย โอ้ย ระวัง ระวังเหยียบบักจกเด้อ เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้แน่ บักจกเจ้ามันหงายขึ้นแน่นั่น ปะทีหิวมันหนักๆ ปะที
เดี๋ยวสิขุดต่อนี่ก่อน มันขาด
บ่ โอ้ ครับผม อันนี้ก็พ่ออาจารย์ใบเด้อครับพี่น้องนี่
นี่มันขาด
อันนั้นน้องชายเพิ่นครับนั่น
น้องชาย
น้องชายแท้ๆเลยครับ
น้องชาย
อันนี้ก็คุณพ่อกับคุณพ่อแท้ๆเลยนะครับนี่ อันนั้นก็เสี่ยวเพิ่นครับพี่น้อง
ขาด
โอ้ย อันนี้ก็เป็นคุณพ่อผู้ใบ้ครับนี่
ขาด
แต่ว่าถ้างานจังซี่เพิ่นบ่ค่อยมักปานใดเนาะ เพิ่นบาย เพิ่นโบกมือเลยครับพี่น้อง
อาจารย์ใบ้บ่เอางานนี่
คันแบบนี้เพิ่นว่า แหว่เพิ่นว่า
อาจารย์ใบ้บ่เอา
บ่มักเลย
บ่มักเลย
บ่มักบ่เอาครับพี่น้องเอ้ย
อาจารย์ใบ้บ่เอา
แต่ว่าเพิ่นได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเย็บๆเบิ่งอยู่ว่าติ โอ้ย แต่ว่าตอนมาไถนี่ก็ ว้าย ก็สิได้อาจารย์ใบ้แล้วเพิ่นมานำแสดง รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เดี๋ยว
ขาด ตัวนี้มันขาด
เดี๋ยวสิเอาผานสามมาเลย อู้ย ขนาดหัวขาดเด้อครับพี่น้องนี่ อู้ บ่แม่นถอนอยู่นี่สิพอ 2 อาทิตย์แล้วบ่นี่
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ถอนประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับนี่ โอ้ย
เนี่ยมันขาดเลย
ขนาดบักจกยินขึ้นนะครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ บักจกยินขึ้นเลย เบิ่งติล่ะ อู้ย หูดแต่ว่าหัวมันอีหยังกระดอกกระเดียครับนี่ ปาด โอ้ย คันเบิ่ง
พี่น้องเบิ่ง
คันเบิ่งบ่คักก็ว่าแม่น โอ้ย ว่าแม่นหมอนพู้นแหล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้น่ะ
ใหญ่
เอ้ย
มันหัวมันป้อมอยู่แต่มันหัวใหญ่เนาะ
ป้อมแต่หัวใหญ่
อุ้ย
เอานี่หมด เอานี่หมดแล้ว
รวมๆแล้วก็อยู่นี่ก็สิได้อยู่ประมาณ 30 ตันแม่นบ่
ถึงอยู่
30 กว่าๆแล้วครับพี่น้อง
30 กว่าตันนี่ อู้ เอาไป
อุ้ย ยกบ่ได้เลยครับ
เอาไม้แท้
ว่าแม่นยกก้อนหินไหม
เดี๋ยววางนี่กองหนึ่ง
เอ้ย แม่นครับ เอาวางนี่ได้ไกลๆเลยอีพ่อเอ้ย เอาไปไกลบ่ได้เด้
มันยกไปบ่ฮอด
มันหนัก เดี๋ยวแอวเคล็ดนี่สิยากเลยนี่ โอ้ มันเป็นนำคนงัดหรือว่าเป็นนำคนยกนี่เหรอ คือหัวใหญ่ปานนี้
รถยกสิห้าสิบ
โอ้ย เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคนงัดก่อนครับพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคนงัดก่อนบาดนี้ ป๊าด นี่ล่ะ น้องชายอาจารย์ใบครับนี่ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งแต่ช่วงผมก็กินขาดแล้วครับ <laughs> มา เอามาติดตามกันเบิ่งครับพี่น้อง ใส่แมคโครได้ครับมื้อนี้ แมคโครงัดเลย โอ้ย
จกในดากเอา
เอ้ย สิได้บักจกแล้วครับ นำเลย บ่แม่นนำฮูตูนฮูหนูเนี่ย นำมัน โอ้ย เอ้ย ใส่กำลังสุดแรงเกิดเลยครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันฝนบ่ตก แต่ว่าเหง้ามันแต่ละเหง้านี่ก็ใหญ่พอสมควรครับ เป็นมันปีครับอยู่นี่ พันธุ์ 81 ครับ เอ้ย ดังอวดอวดขึ้นเลยวะ แถวนี้ก็น่าสิแล้วอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ ต้องแล้วล่ะครับอยู่นี่ เพราะว่าสิให้มันเหลือแต่อยู่ด้านหลังผมนี่ครับนี่ เหลืออยู่ประมาณไร่หนึ่งครับ อีพ่อเพิ่นว่านี่
อันนี้มันมีบ่อนน้ำท่วมมัน
อ๋อ หม่องนี้มันเป็นแอ่งจักหน่อยเนาะ
แม่นน่ะ
มันเป็นแอ่ง มันก็เลยสีน้ำท่วมครับหม่องนี้
หัวมันสิน้อยกว่าหมู่แน่
เออ แต่ว่าก็ถือว่ายัง
โอเคอยู่
โอเคนะครับนี่ ถือว่ายังใช้ได้เด้
เบิ่งแต่ต้นมันนี่ ต้นน้อยๆ ส่ำ บ่ส่ำนิ้วก้อยส่ำนี้
เอ้ย ขนาดต้นน้อยๆครับพี่น้องเอ้ย โอ้ หม่องนี่มันเป็นที่ต่ำแน่ครับ เพราะว่าอยู่ข้างๆ นี่ก็เป็นหนอง เพิ่นฮ้องหนองหยังเพิ่นนี่เนาะ หนองห้วยข่าเด้เนาะ นี่แม่นครับนี่ ห้วยข่าครับพี่น้อง เพิ่นว่าปลาก็หลายตัวว่าซั่น โอ้ แถบนี้งัดเบิดเลยตัวนี้ เหลือแต่คลองนี่ไปนี่ตัวนี้ สองสามคลองเนาะ สาม สี่ ห้า โอ้ พุ้น พุ้น โอ้ พุ้น โอ้ ไกลเติบตัวครับพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ งัดไปเรื่อยๆ ครับ เมื่อยก็เซาซะก่อน
งัดบ่ได้ ต้นมันน้อยขาดเด้อ
โอ้
จกมันนำเอา
สมัยซุมื้อนี่ยังว่าง่ายเด้อครับพี่น้องนี่ มันยังว่ามีรถไถเฮ็ดเป็นร่องเป็นคูไว้ สมัยแต่ 10 กว่าปี 20 ปีว่าหั่นนี่ ว่าบักจกและกลนเอาเลยครับนี่ กลนจอกกะถิ่มลำมันปอกลงกะตีนเขี่ยปั๊บโลด บัดเวลาขุดที่ละมันขุดยากครับพี่น้องเอ้ย ขี้ดินกะแจบใส่กันอยู่บาดนี้ โอ้ย บ่อยากเว้าเอาโลด นี่สมัยซุมื้อนี่ยังไคเด้นี่ ยังถือว่า โอ้ เฮ็ดง่ายครับพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี่ มันก็เป็นราคาครับช่วงนี้ อยู่อำเภอวังหินเฮามันกิโลละเท่าใดเด้นี่ 2 บาท 70 บ่ ปาด 2 บาท 70 ครับพี่น้องเอ้ย ไหลลิ่วเลยตัวนี้ ปา เข้าท่าอยู่ตัวนี้ 2 บาท 70 ครับพี่น้องเอ้ย เป็นมันปีครับ หรือว่าเพิ่นซื้อมันนาก็ซื้อราคาเดียวกันเลยบ่ ซื้อราคาเดียวกันเลยครับ 2 บาท 70 ครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้มันช่วงนี้ก็ เอ้ย ว่ามันได้ทองคำพุ้นละเว้ย มันเป็นราคาครับ ขนาดว่าอยู่นี่แค่ 4 ไร่กว่าเด้นี่ ยังมาถอนนี่เป็นอาทิตย์ละครับ บ่แม่นสิพอ 3 อาทิตย์แล้วบ่นี่ 2 อาทิตย์ละครับพี่น้องเอ้ย ส่วนใหญ่ก็สิอยู่แต่เสาร์อาทิตย์ครับพี่น้อง พักผ่อน โอ้ย บางทีละอีพ่อเพิ่นเอาขึ้นบางทีละ เงียนขึ้นเงียนขึ้นแต่ละเงานี่พี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าเอาโลดเบิ่งแหน่
ขาดนำ
หัวดกอีหลีว่ะ
ดกแฮง หัวดก หัวดกคัก
นู่ ถือว่าคุ้มค่านะ
ก็มีหัวน่ะ ตัวนี้คนงานงัดบ่ขึ้น
ขนาดคนงัดยังงัดบ่ขึ้นครับพี่น้อง คิดเบิ่งซะไปเอา
ขาด
เออ
ขาดหลายอยู่ เอาไว้ก่อน มันขาด
โอ้ย โอ้ ใหญ่อีหลีครับพี่น้องเอ้ย หัวมัน
หัวใหญ่ หัวยาว
คันได้ประมาณส่ำนี้ก็ประมาณสี่กองเนาะ เต็มรถพอดีเนาะ
ครับ สี่กอง
ประมาณสี่กองครับพี่น้อง เต็มรถ
สามสี่กอง
แบบ หวาย พู้น พู้นคือหลังเต่านี่เลยตัว
พู้นหลังเต่าเลย
เออ นี่คุณพ่อเราถนัดครับ เพราะว่าเราเคยไปอยู่ชลบุรี
เคยอยู่ชลบุรีมาก่อน เคยเฮ็ดไฮ่มันมาก่อน
เคยเฮ็ดไฮ่มันอยู่ชลบุรีครับพี่น้อง ประเภทเสียบมันเนี่ยบ่ต้องห่วงครับ พู้นว่าแม่นหลังเต่าครับ เฮ็ดจมบ่มไว้เลยตัว เสียบมันครับ
เสียบตอนเอาขึ้นรถ
เออ เสียบมันครับ ตอนจัดขึ้นรถ ตอนเฮาเอาขึ้นรถคือหยัง มันต้องเรียงอย่างดีนะครับพี่น้อง มันจังสิได้หลายครับ คนเอาไปขายก็มันจังบ่อยากอายคน เอาจนเขาถามหาคนเสียบโลด
โอ้ ครับแล้ว นี่ขนาดมันขาดเด้นี่
เขาถามหาก็คุยใส่เลยเฮา
ขาดเด้นี่
หูดหลายครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หัวมันเฮา เอ้ย แต่ละเหง้าแต่ละ บู๊ โพดแฮงเว้ย แต่ว่าช่วงที่ว่าต้นๆ ที่ว่ามาถ่ายคนเบิ่งหั่นน่ะ อุ้ย หลายแฮงเนาะ มันหัวใหญ่แฮง หัวแบบ อื้อ บ่ต้องเว้าถึงเลยครับพี่น้องเอ้ย ประเภทว่าเหง้าหนึ่งนี่ได้อยู่แล้วประมาณ 10-20 โลพุ้นละ
เป็นยังไงก็หากินในฮ่มแล้วมื้อนี้
หากินในฮ่มบ่ติ แต่ว่าเสียทีแต่ว่าฮ้อนครับ
ฮ้อน
ฝนก็ อู้ บ่ตกมาทางพี้เลยยังวะ
แต่ฝนมาเนี่ยก็บ่เป็นหยังดอก ผู้ใดเห็นสาวฝนก็บอกมาให้เด้อครับเด้อ
เอาตกทางศรีสะเกษนะครับพี่น้องเอ้ย
ศรีสะเกษบ่ต้องตก ตกทางวังหินนี่
<laughs> มื้อวานนี่ตกอยู่เมือง ว่าเป็นฟ้ารั่วครับพี่น้องเอ้ย
รัดแป้วดีเด้อ รัดแป้วดีเด้อ
รัดแป้วดีเด้อว่าติ เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
ครับ